ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวขอทานชาวจีนที่3คนนะครับทั้ง3คนนี้เป็นผู้หญิงครับและมีจุดร่วมบางอย่างที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นขบวนการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับล่าสุดวันนี้กันจอมพลังตำรวจและก็เจ้าหน้าที่พม.ไปจับได้อีกคนหนึ่งครับรอบนี้เป็นชายชาวจีนแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ครับ มีเบาะแสแจ้งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับขอทานชาวจีนที่เข้ามาขอทานในกรุงเทพมหานครครับล่าสุดในกันถัดพงไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังลงพื้นที่ไปกับตำรวจนครบาลลุมพินีครับหลังจากได้รับแจ้งว่ามีชายชาวจีนขอทางอยู่บนทางเชื่อมลอยฟ้ารถไฟฟ้ามหานครสถานีอโศก ตรวจสอบเนี่ยเจอว่าขอทานคนนี้อยู่ในสภาพแขนด้วนทั้งสองข้างครับเมื่อตำรวจเดินเข้าไปหาก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีไปแต่ก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้ ตำรวจสอบถามถึงหนังสือเดินทางเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าหายไปนะครับแต่พอไปค้นสัมภาระก็เจอหนังสือเดินทางครับแล้วก็ระบุว่าเป็นสัญชาติจีนอายุ 27 ปี นายกันถัดบอกว่าขอทานคนนี้ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าตรวจสอบนะครับแล้วก็มีข้อสังเกตที่แตกต่างไปจากหญิงจีนที่ควบคุมตัวได้ก่อนหน้านี้เพราะว่าชายจีนคนนี้แต่งตัวปกติไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแต่ก็เชื่อว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มขอทานที่ควบคุมตัวก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวัง
ผมมองว่ามันเหมือนเป็นการจัดเวรอะ ผู้หญิงคนที่ใส่ชุดนักเรียนหน้าเละที่เราตามหาอยู่ใน list 1 ใน 7เนี่ยวันนี้ไม่มาแต่กลับมีคนที่นอก list คนที่8มา ซึ่งมันผิดปกติไหมอะถ้าสมมติเขามาขอทานที่เดิมแบบนี้ทุกวันก็ต้องเจอพร้อมกันดิแต่นี่ไม่ใช่เจอคนหนึ่งจะไม่เจออีกคนหนึ่งเหมือนที่ปิ่นเกล้าเหมือนที่แพทินัม ให้ชาวบ้านดูคนนี้เคยเห็นมาแต่สลับมากับคนนี้ ผมว่าต้องมีการจัดเวรนะส่วนตัวนะเพราะว่ามันผิดปกติ
ก่อนหน้านี้ตำรวจควบคุมตัวหญิงจีนที่ขอทานบริเวณห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำนะคะมีช่วงหนึ่งตำรวจพยายามสอบถามเพื่อให้ความช่วยเหลือทั้งการสอบถามและเปิดโทรศัพท์ให้พิมพ์ข้อความเพื่อสื่อสารกันแต่ผู้หญิงจีนไม่ให้ความร่วมมือค่ะ
บอกเขาหน่อยว่าเรามาช่วย บอกเขาหน่อยว่าเรามาช่วยพยายามบอกเขาหน่อยว่าเรามาช่วย เรามาช่วยเราไม่ได้อะไร
มีช่วงหนึ่งเจ้าหน้าที่ทำแผลให้นะคะมีเสียงเจ้าหน้าที่ระบุว่าหญิงจีนได้ยินคำถามที่เจ้าหน้าที่ถามแต่ไม่ตอบค่ะ
เมื่อกี้พูดภาษาจีนแล้วไม่ตอบอะไร
ฟังค่ะฟังหันวับเลยฟังแต่ว่าไม่ตอบ
เมื่อวานนี้ควบคุมตัวหญิงจีนขอทานอีกคนหนึ่งครับที่บริเวณตลาดนัดปิ่นเกล้าไม่มีหนังสือเดินทางนะครับมีแต่สำเนาช่วงหนึ่งเนี่ยกันจอมพลังพยายามพูดคุยด้วยครับแต่ว่าหญิงจีนเนี่ยทำท่าเหมือนกับไม่ได้ยินหรือไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้พูดตอบโต้ครับ
นี่เรามีเอกสารอะไรไหม
You Chinese?
ตรวจสอบภายหลังหญิงจีนที่เป็นขอทานเหล่านี้พูดคุยสื่อสารได้ปกตินะครับแต่เลือกที่จะปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะเกรงกลัวอันตรายบางอย่างหรือไม่ครับ
การควบคุมตัวขอทานชาวจีนก่อนหน้านี้พบความเชื่อมโยงบางอย่างนะคะคนแรกเป็นหญิงชาวจีนควบคุมตัวได้ที่ย่านสยามสแควร์คนที่สองเป็นหญิงชาวจีนควบคุมตัวได้ที่ย่านประตูน้ำและคนที่สามเป็นหญิงชาวจีนคนนี้ควบคุมตัวได้ที่ตลาดนัดปิ่นเกล้าเมื่อวาน โดยทั้งหมดใส่ชุดนักศึกษามีบาดแผลบนใบหน้าแล้วก็นิ้วกุดค่ะโดยสองคนแรกมีหญิงไทยติดต่อเป็นล่าม แต่นั่งรถหรูมาคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วพยายามจะ แลกผลประโยชน์คือติดสินบนส่วนคนที่3มีชายจีนอาสามาเป็นล่ามซึ่งทั้ง3กรณีมีคนพยายามจะเข้ามาเป็นคนกลางที่จะเคลียร์ให้ส่วนคนที่4คนนี้อยู่นอกเป้าหมายและพบว่าเป็นผู้ชายแต่งตัวปกติขอทานอยู่บริเวณทางเชื่อมรถไฟฟ้าสถานีอโศกค่ะ
นายกันถัดตั้งข้อสังเกตถึงบุคคลที่อ้างว่าเป็นล่ามแปลภาษานะครับที่พยายามติดต่อตำรวจท้องที่ที่จับกุมขอทานชาวจีนครับซึ่ง2คนแรกจับได้ที่ย่านสยามสแควร์และย่านประตูน้ำเป็นหญิงไทยนะครับที่พยายามขอเจรจากับตำรวจซึ่งมีเจ้าหน้าที่พม.ยืนยันครับว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกันส่วนขอทานหญิงที่จับได้ย่านปิ่นเกล้าเมื่อวานนี้เป็นชายชาวจีนนะครับที่พยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นล่ามเหมือนกันสันนิษฐานว่าหญิงไทยกับชายชาวจีนที่เสนอตัวเป็นล่ามนั้นน่าจะรู้จักกันครับ ตำรวจและพม.เนี่ยสันนิษฐานนะครับว่าทำกันเป็นขบวนการและอาจจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หลังจากนี้ต้องติดตามตัวขอทานกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมครับ